สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่กำลังรับฟัง podcast วัยสองขวบก้าวแรกแห่งการสำรวจโลกปูพื้นฐานการเรียนรู้กับเราในวันนี้นะครับ
วันนี้เรามีเรื่องสำคัญและน่าสนใจมาก ๆ ที่จะชวนคุณพ่อคุณแม่มาพูดคุยกัน นั่นก็คือ การส่งเสริมพัฒนาการของเจ้าตัวเล็กวัยสองขวบ ซึ่งเป็นช่วงที่ลูกๆ เริ่มเดิน เริ่มพูด และเริ่มสำรวจโลกกว้างอย่างกระตือรือร้นค่ะ
ใช่แล้วครับ วัยสองขวบเนี่ย ถือเป็นช่วงที่ลูกเริ่มแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาอย่างชัดเจน เป็นช่วงที่สำคัญมากสำหรับการวางรากฐานพัฒนาการในทุกด้าน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทักษะที่จำเป็นในอนาคตครับ
ซึ่งการส่งเสริมพัฒนาการในช่วงนี้จึงสำคัญอย่างยิ่งค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกถึง ทักษะที่จำเป็นในอนาคตสำหรับเด็กวัยสองขวบ และที่สำคัญคือ กิจกรรมง่ายๆ และวิธีการดูแลที่เหมาะสม ที่คุณพ่อคุณแม่ทำได้ที่บ้าน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการลูกน้อยให้ครบทุกด้านกันค่ะ
พัฒนาการ สี่ ด้านที่สำคัญ สร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง มาเริ่มกันที่ด้านแรกเลยนะครับ นั่นก็คือด้านสติปัญญาหรือ cognitive development ในวัยสองขวบ ลูกจะเริ่มจดจำวัตถุที่คุ้นเคยได้ ชี้ภาพตามคำบอกได้ เข้าใจคำสั่งง่ายๆ เริ่มแยกแยะสีหรือรูปทรงพื้นฐาน และมีความอยากรู้อยากเห็นในสิ่งรอบตัวครับ
ทักษะเหล่านี้เป็นรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ในอนาคตค่ะ ลูกจะเริ่มรู้จักคิด และเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น แล้วคุณพ่อคุณแม่จะส่งเสริมด้านนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ การเล่นกับของเล่นที่กระตุ้นประสาทสัมผัสครับ เช่น บล็อกไม้ที่มีสีสันสดใส ของเล่นรูปสัตว์ต่างๆ หรือของเล่นที่มีพื้นผิวสัมผัสแตกต่างกัน ชวนลูกชี้บอกชื่อสี รูปทรง หรือส่วนต่างๆของของเล่นครับ
น่าสนใจค่ะ นอกจากนี้มีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะ ที่ช่วยเรื่องสติปัญญา
มีครับ การเล่านิทานหรืออ่านหนังสือภาพที่มีภาพประกอบชัดเจนครับ ชวนลูกชี้รูปภาพและพูดชื่อสิ่งของในภาพซ้ำๆ การทำแบบนี้จะช่วยพัฒนาคำศัพท์และความจำครับ และลองชวนลูกทำกิจกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวัน เช่น การให้ลูกช่วยหยิบของเล่นใส่ตะกร้า การจัดเรียงของใช้ หรือการให้ลูกได้สำรวจสิ่งต่างๆในบ้านอย่างปลอดภัย เพื่อกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นและการเรียนรู้ครับ
มาต่อกันที่ด้านที่ สอง นะคะ นั่นคือด้านอารมณ์และสังคม หรือ Social and Emotional Development ในวัยสองขวบ ลูกจะเริ่มแสดงอารมณ์ที่หลากหลายขึ้น เช่น ดีใจ โกรธ หรือเสียใจ เริ่มสนใจที่จะเล่นกับเด็กคนอื่น แต่ก็ยังเล่นในลักษณะขนานกัน และเริ่มรู้จักการแสดงความรักง่าย ๆ ค่ะ
ด้านนี้สำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะเป็นรากฐานของการปรับตัวเข้ากับสังคม การสร้างความสัมพันธ์ และการมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีในอนาคตครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะช่วยลูกพัฒนาด้านนี้ยังไงดีคะ
สำคัญคือการส่งเสริมให้ลูกได้มีโอกาสเล่นกับเด็กวัยเดียวกันครับ เช่น นัดเพื่อนมาเล่นที่บ้าน หรือพาไปสนามเด็กเล่น เพื่อให้ลูกได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกับผู้อื่น การสังเกต และการเลียนแบบพฤติกรรมทางสังคมครับ
แล้วถ้าลูกแสดงอารมณ์ที่รุนแรง เช่น กรี๊ดหรือลงไปดิ้นล่ะคะ เราจะจัดการยังไงดี
ให้คุณพ่อคุณแม่แสดงความเข้าใจในอารมณ์ของลูกครับ เช่น แม่รู้ว่าหนูโกรธนะ แล้วค่อยๆ สอนวิธีการระบายอารมณ์ที่เหมาะสม เช่น ถ้าหนูโกรธ หนูมากอดแม่ก็ได้นะ การกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน แต่ยืดหยุ่นในเรื่องพฤติกรรม เช่น เราต้องเก็บของเล่นเข้าที่นะ จะช่วยให้ลูกเรียนรู้กฎกติกาและควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นครับ
มาถึงด้านที่ สาม กันบ้างนะคะ นั่นคือด้านภาษาและการสื่อสาร หรือ Language and Communication Development ในวัย สอง ขวบ ลูกจะสามารถพูดคำเดี่ยวได้ หรือวลีสั้นๆ ได้ประมาณ ห้าสิบ คำขึ้นไป เข้าใจคำสั่งง่ายๆ แล้วเริ่มใช้ท่าทางสื่อสารความต้องการของตัวเองได้ค่ะ
ทักษะเหล่านี้เป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้และการแสดงออกของลูกครับ ยิ่งลูกสื่อสารได้ดีเท่าไหร่ ก็ยิ่งเรียนรู้ได้เร็วเท่านั้นครับ
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญคือการพูดคุยกับลูกบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ อธิบายสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว ชี้ชวนให้ลูกมองและพูดชื่อสิ่งของต่างๆ ซ้ำๆ เช่น นี่คือรถสีแดงนะลูก หรือมาหยิบเสื้อใส่กันนะ และฟังสิ่งที่ลูกพยายามจะพูดอย่างตั้งใจค่ะ แม้ลูกจะพูดไม่ชัดเจน ก็ให้ตอบสนองด้วยความเข้าใจและอดทนค่ะ
และนอกจากนี้การอ่านนิทานหรือร้องเพลงร่วมกับลูก ก็ช่วยพัฒนาคลังคำศัพท์และทักษะการฟังของลูกได้ดีมากๆเลยนะครับ ถูกต้องครับ และลองเล่นเกมที่ต้องใช้ภาษา เช่น เกมทายสิ่งของจากเสียง เช่น เสียงสัตว์ หรือเกมเรียกชื่อสิ่งของในภาพ เพื่อกระตุ้นให้ลูกใช้คำศัพท์ครับ และที่สำคัญคือให้ลูกได้มีโอกาสแสดงความต้องการของตัวเอง โดยให้เวลาเขาพยายามสื่อสารออกมาเองก่อน ที่เราจะช่วยครับ
มาถึงด้านสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นคือด้านร่างกายและกล้ามเนื้อหรือ physical development ซึ่งแบ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ
กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เช่น การเดิน การวิ่ง การปีนป่าย หรือการเตะลูกบอลง่ายๆ ส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็ก คือการหยิบจับสิ่งของเล็กๆ การต่อบล็อกไม้ หรือการพลิกหน้ากระดาษหนังสือ หรือการใช้ช้อนตักอาหารครับ
ทักษะเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญของการเคลื่อนไหว การทำกิจกรรมต่างๆ และการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เราควรส่งเสริมให้ลูกได้เล่นกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ เช่น วิ่งเล่นไล่จับ เล่นลูกบอลขนาดกลาง ปีนป่ายเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น หรือเต้นตามเพลงสนุกๆ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง และความคล่องตัวค่ะ
ส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็กก็ยังคงต้องส่งเสริมอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้มือในการทำกิจกรรมที่ละเอียดอ่อนขึ้น กิจกรรมที่ช่วยได้คือ การเล่นบล็อกไม้หรือเลโก้ขนาดใหญ่ การต่อภาพจิ๊กซอว์ง่ายๆ การเล่นดินน้ำมัน หรือแป้งโด เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือและนิ้วมือครับ
และที่สำคัญคือ ให้ลูกได้ช่วยเหลือตัวเองในกิจวัตรประจำวันง่าย ๆ ค่ะ เช่น การพยายามใส่เสื้อผ้าเอง การหยิบของเล่นเข้าที่ หรือการกินอาหารด้วยตัวเอง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก และการประสานงานของมือและสายตาได้ดีค่ะ
หลักการสำคัญในการดูแลและพัฒนาการ คุณพ่อคุณแม่คงพอจะเห็นภาพแล้วนะครับ ว่าการส่งเสริมพัฒนาการลูกวัยสองขวบ ให้พร้อมสำหรับการก้าวสู่โลกแห่งการเรียนรู้นั้น ต้องอาศัยความเข้าใจ ความสม่ำเสมอ และความรักจากคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักสำคัญครับ
ใช่แล้วค่ะ การเป็นพ่อแม่เป็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่และท้าทาย ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน สนุกกับการเดินทางร่วมกับลูกน้อยนะคะ และจำไว้ว่าทุกก้าวของลูกคือการเรียนรู้ และทุกการสนับสนุนจากคุณคือพลังสำคัญที่ทำให้เขาเติบโต อย่างแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับอนาคตนะคะ